เริ่มเริ่มที่ เริ่มจากที่มา รบกวนเอ่อกล่าวถึงที่มาของของการริเริ่มทำโครงการนี้ก่อนได้ไหมคะ มีความจำเป็นอย่างไรจึงต้องริเริ่มทำโครงการนี้
ครับก็จากโจทย์ เราคงเห็นข่าวทางหน้าหนังสือพิมพ์เนาะ เอ่อเมื่อสักต้นปีแต่จริงๆเรื่อง บี วาย ทู เนี่ยเป็นปัญหาที่มีมาหลายปีแล้วแหละแต่ว่าที่มันเยอะขึ้นเนี่ยน่าจะเป็นช่วงต้นปีนี้นะครับ แล้วก็มีเรื่องของการเอ่อ reject ตัว ผลผลิตนะครับเรื่องสินค้าทุเรียนเนี่ยจากเมืองจีนนะครับเราก็เลยคิดว่าอันนี้เป็นโจทย์ที่น่าสำคัญนะครับแล้วก็พอดีเรามีบวกกับว่าเรามีแพลตฟอร์มเรื่องของการตรวจตรงนี้ครับเราก็เลยลอง เอ่อคุยกับทางทีมวิจัยนะครับแล้วก็พัฒนาในส่วนนี้ขึ้นมาครับ
อาจารย์คะทำไม สารตัวนี้ค่ะ บี วาย ทู ถึงได้มีความสำคัญ ที่เราจะต้องทำการวิจัยตัวนี้ขึ้นมา
ครับก็มันเป็นสารตัวสารต้องห้ามนะครับเพราะว่ามันเป็นสีย้อมที่ ที่พอเราไปเคลือบในทุเรียนนะครับแล้วก็ถ้าเกิดมีการนำไปบริโภคครับหรือปนเปื้อนในในส่วนของการที่เอาไปบริโภคนะครับมันก็จะทำให้เกิดการ ก่อมะเร็งนะครับก็เป็นสารต้องห้ามตัวหนึ่งครับ ดังนั้นจีนเนี่ยเขาก็เลยมี เขาเรียก กฎในการหรือมีเกณฑ์ที่จะบอกว่าสารที่จะส่งไปหรือทุเรียนที่จะส่งไปเนี่ยครับจะต้องปลอดจาก บี วาย ทู นะครับ
หมายถึงว่ากฎนี้มันเพิ่งเริ่มต้นหรือว่ายังไงคะหรือมีมานาน
เอ่อจริงๆมีมานานแล้วนะครับแต่ผมเข้าใจว่าจะเข้มงวดมากขึ้นในช่วงท้ายๆนี้ครับ
อืม ช่วยพูดถึงหลักการทำงานของ N-sense ค่ะ
อ่า
ว่าทำงานยังไง
ได้ครับก็อย่างอย่างที่ผมเรียนนะมันมีอยู่อยู่สองสองส่วนส่วนแรกเป็นเป็นเป็นขั้ว
อธิบายนิดนึง
หลักการมันก็คือขั้วตัวนี้ฮะขั้วไฟฟ้าตัวนี้ที่ใช้เทคนิคเคมีไฟฟ้าเนี่ยเราใช้ชั้น อ่าบางอ่าชั้นสารชั้นหนึ่งที่สามารถ จับจำเพาะตัว บี วาย ทู นะครับที่ที่ที่ขั้ว แล้วก็ส่วนที่สองจะเป็นเครื่องเครื่องวัดนะครับซึ่งก็จะก็ก็จะแสดงผลด้วยนะครับซึ่งเวลาที่ที่ทั้งสองทำงานร่วมกันคือหมายความว่าเครื่องมันก็จะทำการอ่านว่ามันมีตัวปริมาณ บี วาย ทู ที่มาเกาะอยู่บนขั้วเนี่ยปริมาณเท่าไหร่ ซึ่งอันนี้เราจะต้องทำตัวเขาเรียกว่าคล้ายๆกับว่าเป็นตัว calibration curve เพื่อที่จะใส่สมการลงลงไปเพื่อให้มันมีความแม่น แม่นยำนะครับคราวนี้เวลาแล้วเราจะจะทราบได้ได้ไงว่ามันแม่นยำเนี่ยก็คือต้องเทียบกับเครื่องวัดจริงๆหมายความว่าเครื่องที่เขาใช้ในในแลบ กับเครื่องของเราวัดกันไปเรื่อยๆจนเราได้ค่าความคลาดเคลื่อนน้อยที่สุดเท่าที่จะน้อยได้ที่เรายอมรับได้ก็คือณณตอนนี้ในแง่ของการสกรีนนี่คือสูงกว่า แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ความคลาดเคลื่อน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ
อืม ความแม่นยำกี่เปอร์เซ็นต์นะคะอาจารย์
ความความแม่นความแม่นยำที่ที่ที่ตอนนี้ในแง่ของ screening ฮะอยู่ประมาณต้องต้องไม่มากกว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์หมายความว่าต้องมากกว่า แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับอย่างเช่นยกตัวอย่างเช่นถ้าเราวัดอ่า สอง สอง พี พี บี เนี่ย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของมันประมาณก็คือรวมมาแล้วเป็น สองจุดสาม พี พี บี ก็ประมาณนั้นเป็นค่าความคลาดเคลื่อนครับแต่จริงๆมันจะอยู่ประมาณนี้จะจะไม่จะไม่เกิน สิบห้า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของความคลาดเคลื่อน ครับในแง่ของความแม่นยำ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ
ตัวนี้ยังเป็นต้นแบบอยู่ใช่ไหมคะ
ตอนนี้ในใช่ครับต้องบอกว่าตอนนี้เครื่องยังเป็นเครื่องต้นแบบที่บอกว่าแล้วมันจะมีการแสดงผลแบบอื่นได้ไหมอย่างเช่นโชว์มาในมือถือได้ไหมอะไรเงี้ยอันนี้เป็นฟังก์ชันที่จะต้องใส่เพิ่มไป
ค่ะ
นะครับแต่โดย basic เราเราดูที่ความสามารถก่อนว่าสามารถที่จะวัดและได้ความเชื่อมั่นตามที่เป็นมาตรเป็นมาตรฐานได้ได้ไหมส่วนฟังก์ชันต่างๆเนี่ยมันสามารถเติมได้ในแง่ของอุปกรณ์ครับ
อันนี้ถือว่าเราพอใจมากน้อยกี่เปอร์เซ็นต์แล้วก็เราจะได้ใช้จริงๆในในอนาคตประมาณเมื่อไหร่
คือจริงๆแล้วในแง่ของเดี๋ยวเราจะต้องมีการทำมาตรทำทำตัวเอ่อเขาเรียกว่าเป็นทำการการรองรับเครื่องนะครับซึ่งอันนี้อาจจะเราคุยกับหน่วยงานรัฐทั้งกรมกรมวิวิชาการเกษตรนะครับแล้วก็ทางทางบางหน่วยงานที่สามารถที่จะตรวจสอบเครื่องมือได้นะครับเพื่อที่จะทำการเขาเรียกว่าทำการรับรองว่าเครื่องมันอยู่ในเลนส์ที่สามารถที่จะยอมรับได้ ในแง่ของของการวัดส่วนที่สองก็คือความปลอดภัยในแง่ของอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะครับซึ่งสวชมี พี เทค อยู่นะครับก็เดี๋ยวคงจะต้องประสานงานครับ
ตอนนี้สวทชนี่นำเครื่องนี้มาทดลองให้กับเกษตรกรในพื้นที่ไหนยังไง
เอ่อก็ในส่วนนี้ก็คือเราเป็นการทดสอบภาคสนามนะครับก็คือเอ่อไปตามพื้นที่ต่างๆก็คือที่เราคุยกับทางสมาคมเอ่อทุเรียนไทยแล้วก็สมาคมผู้ค้าทุเอ่อผู้ผลิตทุเรียนไทยนะครับก็จะเป็นเรื่องของพื้นที่ระยองจันทบุรีแล้วก็ชุมพรครับ
ตอนนี้เริ่มต้นที่ทุเรียนก่อนใช่ไหมคะ
เอ่อตัว บี วาย ทู นี่เป็นสำหรับทุเรียนเลยครับ ใช่ครับแต่ว่าตัวแพลตฟอร์มเทคโนโลยีนี้เนี่ยมันสามารถต่อยอดไปในในในตัวผลิตผลทางด้านอาหารเกษตรอื่นๆนะครับเช่นพวกยาฆ่าแมลงหรือว่าเอ่ออาจจะเป็นสารปนเปื้อนตัวอื่นๆนะครับ
ที่ว่าจะทดสอบในพื้นที่ระยองใช่ป่ะคะระยองจันทร์ชุมพรนี่
ครับ
total ทั้งหมดนี่ประมาณสักกี่พื้นที่อะ
กี่ตัวอย่าง
ถ้าเป็นสวน
เอ่อเท่าเท่าที่คุยยังไม่ได้ทราบจำนวนแต่ว่าทราบเฉพาะว่าเดี๋ยวเนื่องจากว่าก็คือเราเรามีเราเรามีเครือเครือข่ายที่นี่ที่ระยองและส่วน จันทร์กับชุมพรเนี่ยจะเป็นผ่านทางสมาคมทุเรียนไทย ซึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวเขาคงเดี๋ยวต้องคุยประสานงานกันอีกรอบครับว่าจะมีพื้นที่ไหนไหนบ้างครับที่เราจะไป
เราค่ะเราจำเป็นไหมว่าจะต้องมีคล้ายๆแบบจำนวนสักกี่ภาคสนามที่เก็บ เพื่อที่จะนำไปขยายผลในเชิง
อ๋อ คือตอนนี้เบื้องเบื้องต้นนะศูนย์ทางสวทชเนี่ยทำเครื่องต้นแบบไว้ประมาณ สี่ถึงห้าสิบ เครื่อง เพราะฉะนั้นตอนนี้เรามีเครื่องจำนวนนี้ครับแล้วเดี๋ยวจะลงพื้นที่ อาจจะมีการให้ทดลองใช้เพื่อที่จะดูหนึ่งความแม่นยำสองความใช้ได้นะครับความปลอดภัยในการใช้เครื่องก็อาจจะมีการติดตามผลเพื่อที่จะเอามาเอามาประมวลอีกรอบว่าเครื่องมันควรจะเป็นไงเพราะว่าบางทีในแง่ของเกษตรกรที่ใช้เนี่ยบางทีผมคิดว่ามันอาจจะใช้ง่ายแล้วนะมันอาจจะมีบางฟังก์ชันที่มันยังยากอยู่ซึ่งอาจจะต้องออกแบบซึ่งอันนั้นจะเป็นรายละเอียดเล็กๆน้อยๆครับ
อันนั้นน่าน่าจะหมายถึงความพึงพอใจ
อาจารย์ครับ
ใช่
ของผู้ใช้
อยากให้อาจารย์พูดถึงวิธีการตรวจแบบเดิมที่เกษตรกรเคยใช้อะครับ
ใช่
แล้วถ้าเปลี่ยนมาใช้ N-sense เนี่ย มันจะมีประโยชน์หรือว่าข้อได้เปรียบที่ดีกว่ายังไงบ้างครับ
ครับก็จริงๆแล้วอย่างที่เราทราบครับว่าเวลาเราจะส่งออกนอกเนี่ยออกออกนอกประเทศเนี่ยจะต้องเข้าหน่วยงานอาจจะเป็นแลบที่ทางรัฐบาลได้ได้การรับให้ให้การรับรองเพื่อตรวจใช่ไหมฮะอันนี้แลบนั้นก็จะต้องใช้เครื่องมือที่เป็นมาตรเป็นเป็นมาตรฐานแต่คราวนี้ผมที่ผมเรียนย้ำอีกรอบว่าเราไม่ได้ไปไปทดแทน เพราะว่าอันนั้นก็เป็นขั้นตอนที่จะต้องมีใบ cer ที่เขาจะต้องส่ง
คือต้องทำอยู่แล้ว
ใช่ครับต้องต้องต้องทำเยอะแต่การที่จะต้องเกษตรกรต้องหนึ่งต้องส่งไปใช้เวลาค่อนข้างที่จะอาจอาจจะนานนะหมายว่าความความรู้สึกของของของเกษตรกรหรือว่าผู้ประกอบการเนี่ยรู้สึกว่ามันนาน สี่สิบแปด ชั่วโมงวันหนึ่งหรืออะไรก็แล้วแต่ อีกส่วนหนึ่งก็เป็นเรื่องของงบประมาณที่ใช้ในในแต่ละตัวอย่าง ผมทราบว่าน่าจะอยู่ประมาณ สองพันห้าร้อย ถึงประมาณ หกพันสี่ร้อย ประมาณ สี่พัน นะครับซึ่งอันเนี้ยอย่างอย่างที่ทุกคนเห็นในที่เราทดสอบให้ดูว่ามันค่อนข้างจะใช้เวลาสั้นสามารถที่จะพกพาไปใช้ในพื้นที่ที่ที่เป็นเป้าหมายอย่างเช่นเกษตรกร ได้เลยอย่างเงี้ยเพราะนั้นมันจะหนึ่งลดขั้นตอนและหนึ่งลดขั้นตอนสอง เวลาก็จะสั้นลงสามก็คือค่าใช้จ่าย ในการสกรีนก็จะน้อยลงนะครับคราวนี้อย่างน้อยๆเกษตรกรสร้างความเชื่อมั่นให้ตัวเองก่อน ว่า กระบวนการผลิตทุเรียนของตัวเองเนี่ยไม่ได้มีเจือปนแน่ๆ นะครับเพราะฉะนั้นการส่งไปสู่ผู้พ่อค้าคนกลางหรือว่าโรงโรงบรรจุเนี่ย ก็จะมีเขาเรียกว่าเพิ่มความมั่นมั่นใจ ทั้งทั้งคนซื้อและคนขาย นะครับอันนี้ยังไม่ต้องพูดถึงต่างประเทศนะพูดพูดพูดในพูดในประเทศที่เป็นตัว process ก่อนเพราะฉะนั้นมันก็มีสองสามส่วน
รบกวนสอบถามคุณสมานเอ่อในฐานะตัวแทนผู้ใช้งานจริงอะค่ะว่าอ่าเมื่อมีไอ้เครื่องทดสอบตัวนี้แล้วเนี่ยค่ะมันจะช่วยเหลือเราอย่างไรแต่ว่ามีข้อควรปรับปรุงอย่างไรด้วยณเวลานี้
คือคือ
อยากได้อะไรเพิ่ม
คือไอ้เครื่องตัวนี้ใช่ไหมมัน มันใช้ได้ง่าย มันใช้ได้ง่าย คือใช้ง่าย แล้วก็ แล้วก็แบบถ้าเราไปส่งลงเนี่ย มันจะ เออการันตีว่าของเราไม่มีนะ ลงเขาจะเชื่อมั่น คือเชื่อมั่นละเชื่อมั่นในตัวหนึ่ง ถ้าเขาไปไปตรวจเนี่ยเขาก็เชื่อมั่นเลยว่าของเขาไม่มี เพราะว่าของเรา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 ตรวจพื้นฐานมาเนี่ย มันก็จะไปได้อีกอีก step หนึ่ง
อืมก็คือสามารถยืนยันได้ใช่ไหมคะว่าการคัดกรองด้วยเครื่องตัวเนี้ยค่ะมีความแม่นยำถ้าหากอย่างไปเทียบกับการตรวจในแลบของเรา
คือคือคืออย่างที่บอกว่ามันคือของเราเป็นตัวสกรีนเนาะเพราะฉะนั้นในแง่ของแลบจริงๆมันค่าความคลาดเคลื่อนมันต้องน้อยมาก แต่ในแง่สกรีนเนี่ย ความแม่นยำประมาณ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันก็เพียงพอ ครับ
แสดงว่าอุปกรณ์ตัวนี้ไม่ได้มีประโยชน์แค่กับเกษตรกรเท่านั้นลงรับซื้อไปถ้าเขาเพื่ออยากความสร้างความมั่นใจก่อนจะเอาเข้าแลบเขาอาจจะสุ่มตรวจด้วยตัวเองก่อนอีกสักครั้งเพื่อที่จะลดความเสี่ยงในการถูก reject กลับอย่างนี้ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับก็ก็ถูกต้องครับเวลาเขารับซื้อจากเกษตรกรที่มาจากหลายหลายสวนนะครับเขาก็สามารถจะสุ่มตรวจตรงนี้ได้เพิ่มเติมนะครับขณะเดียวกันนอกเหนือจากการตรวจตัวผลผลิตทุเรียนเนี่ยก็ตรวจปัจจัยการผลิตได้ด้วยไม่ว่าอาจจะเป็นสถานที่ผลิตเพราะว่าจากเดิมทีที่ สวนหรือล้งเนี่ยมีการชุบตัวตัวนี้อยู่และอาจจะเรื่องของการทำความสะอาดที่ยังไม่ไม่ไม่ดีพอมันอาจจะมีการปนเปื้อนได้ซึ่งอันเนี้ยก็เคยคุยกับทางกรมวิชาการเกษตรว่าอาจจะมีการสุ่มตรวจโดยใช้ชุดตรวจตัวนี้ด้วยครับ
ในแง่ของผู้บริโภคภายในประเทศ
ครับ
เราเราพอจะมีให้เขาแบบสังเกตได้ไหมว่าทุเรียนที่ซื้อมา อาจจะมีสารตกค้าง บี วาย ทู มันมันมันมีวิธีบอกดูด้วยตาหรือว่ามันต้องใช้
เนื่องเนื่องจากปริมาณมันน้อยมากนะจริงๆแล้วคือหมายความว่าโดยปกติถ้าถ้าถ้าด้วยตาเห็นเนี่ยอย่างที่อย่างอย่างอย่างที่ทราบมาว่า เขาอย่างเช่นจีนเนี่ยเขาต้องการทุเรียนที่เป็นสีทองสวยๆสีเหลืองเนาะเพราะนั้นก็สังเกตอาจจะสังเกตได้จากนั้นแต่จริงๆแล้วเนี่ยผมมองว่าณปัจจุบันเนี่ยพอทุกคนเริ่มที่ตระหนัก กับตัว บี วาย ทู เนี่ย ไอการไปชุบอย่างนั้นแทบจะไม่มีแล้วแหละผมผมมองมันอาจจะอยู่ในเรื่องกระบวนการผลิตนะฮะการใช้สารเคมีบางอย่างหรืออะไรสักอย่าง ซึ่งอันเนี้ยมันใช้ตามองไม่ได้อยู่แล้วมันต้องมีเครื่องมือวัด ครับแต่ในเรื่องของการบังคับอะไรแต่อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับหน่วยหน่วยงานรัฐที่ที่จะเข้าไปไปไปดูแล
เทคโนโลยีนี้จะมีการถ่ายทอดให้ผู้ประกอบการหรือว่ายังไงไหมครับแนวทางต่อไป
เอ่อในส่วนนี้ครับก็คือหลังจากที่เราทดสอบภาคสนามแล้วก็มีเรื่องของการเอ่อเปรียบเทียบผลการวัดนะครับไม่ว่าจะเป็นกับเอ่อกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์อะไรก็ตามนะครับเพราะว่าเนื่องจากว่าตัว ตัวเซ็นเซอร์ลักษณะแบบนี้ชุดตรวจแบบนี้มันยังไม่มีเรียกว่า เอ่อจำหน่ายในในในบ้านเราหรือมีการผลิตในบ้านเรานะครับดังนั้นมันก็ยังไม่มีมาตรฐานที่มารองรับนะครับขณะเดียวกันมันก็ยังไม่มีเรื่องของมอกนะครับว่าอ่ามอกชุดตรวจประเภทนี้เป็นยังไงนะครับเราก็จะต้องมีเรื่องผลการเปรียบเทียบในส่วนนี้กับหน่วยงานที่มีความน่าเชื่อถือนะครับซึ่งก็อันนี้ก็จะเป็นเฟสถัดไปที่เราจะขยับนะเดียวกันถ้าเกิดทำแล้วอ่ามีเขาเรียกเอกชนหรือผู้ประกอบการที่สนใจรับการถ่ายทอดนะครับทางสวชเราก็ยินดีที่จะถ่ายทอดเรื่องของเทคโนโลยีเพื่อให้ไปผลิตนะครับ
ใครอีกบ้าง หมดแล้วเนาะ
ครับขอบคุณครับ
อ่า
สวัสดีครับ